มีหนึ่งกฎที่ต้องจำไว้นั่นก็ คือแดงเปิดจะเป็นแดง
Red always turns on red, yellow always turns on yellow.
ใช้สีเหลือง เปิด อ๋อใช้สวิตช์สีแดงจะเปิดไฟสีแดงสวิตช์สีเหลืองเปิดไฟสีเหลืองสวิตช์สีฟ้าเปิดไฟสีฟ้าและสีเขียวก็น่าจะเปิดไฟสีเขียวปะใช่นะถอดสลับกันใช่ไหม
Switch their place, turn on
What
red will always turn on red, yellow, yellow.
ฮะ โอเคสวัสดีท่านผู้ชม YouTube กันด้วยนะครับผมนะในวันนี้นี่เดี๋ยวเราก็จะหาพวกแบบคลิปมายากลดูกันดีกว่านั่นเองนะครับผมนะเนื่องด้วยจากของสัปดาห์ก่อนเนี่ยที่ผมได้ทำคลิปแนว react มายากลอะไรอย่างนี้ก็เห็นว่าคนค่อนข้างสนใจเยอะเลยอะ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะลองทำดูอีกสักคลิปซิว่าจะมีคนสนใจคลิปพวกนี้เยอะหรือเปล่านั่นเองแหละนะโดยคลิปที่เราจะเอามาดูในวันนี้เนี่ยไม่ได้เอามาจากช่องทาง TikTok นะเพราะว่า TikTok มันไม่ค่อยมีถ้าพูดตามตรงนะอะไรแบบนี้โดยดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไปเอามาจากช่องทาง Reddit ที่มีชื่อว่า Black Magic the Fuckery นั่นเองนะครับผมนะมันก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกมายากลที่แบบ มันงงๆไม่สามารถทำความเข้าใจได้อะไรอย่างนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ไอ้พวกคลิปแบบนี้กันนั่นเองนะครับผมนะเอาแล้วเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคมากันที่คลิปแรกกันเลยดีกว่านะโดยคลิปนี้จะมีแคปชั่นว่าถ้าใครสามารถอธิบายฉันได้ช่วยบอกฉันทีส่วนแคปชั่นในคลิปมันก็จะเขียนว่านี่คือ trick ที่ฉันชอบใช้ซึ่งเวลาฉันใช้นี่ทุกคนก็จะคิดว่าฉันเป็นแม่มดอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะโดยพอเปิดภาพปกไปแล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งเก้าอี้ใช่ไหมแล้วก็มีผู้หญิง3คนแล้วก็ผู้ชายด้านซ้ายอีกคนเป็นสี่เหมือนเขาจะทำอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูคลิปเลยดีกว่านะ อ๋อฮะเหมือนเขาจะเอามือไปไว้อะยกเหรอทรงเหมือนยกเลยแต่เหมือนยกไม่ไหว อ๋อเหมือนยกไม่ไหวอ๋อฮะ โอเค
Now you're gonna follow me.
อ๋อเขาให้เหมือนให้พนมมือ
One hand over.
แล้วก็ให้เอามือไปไว้บนหัวคนที่นั่ง
Go
อ๋อฮะ
in a circle, okay?
อ๋อแต่ต้องวางมือ เรียงกันเป็นวงกลม
And you're not gonna touch the other person's hand, okay?
อ่าฮะ คือเอามือวางไว้บน หัวคนที่นั่งเว้ยแล้วก็ต้อง
And once you do your first
วางแบบเรียงกันไปก่อน
right hand, then you do your left hand, okay?
ใช้มือขวาวางก่อนแล้วก็วางเรียงกันไปเป็นวงกลมเว้ยใช่ไหมอ๋อแล้วก็เอามือซ้ายวางพอทุกคนวางหมดปุ๊บก็เอามือซ้ายวางอีกทีอ่ะฮะ
Now take it off in the same way,
หลังจากนั้น
backwards.
ก็ค่อยเอาออก จากบนลงล่างจนมาถึงข้างล่าง
Now,
อ่ะฮะแล้วก็คราวนี้ลองยกดู หนึ่งสองสามไปอุ้ย ยกขึ้นว่ะ ยกขึ้นว่ะเฮ้ย โอ้โห แต่ผมคิดว่าอันนี้ถ้าพูดตามตรงมันก็ไม่ได้ดูงงขนาดนั้นนะเว้ยคือถ้าพูดตามตรงบางทีอ่ะคือไอ้สี่คนนี้ไอ้สี่คนที่เขายกเนี่ยความจริงเขาอาจจะมีแรงมากพอที่จะยกได้อยู่แล้วหรือเปล่านะถ้าเป็นไปได้จริงๆก็น่าจะมีแรงมากพอที่ยกได้อยู่แล้วนั่นเองแล้วนะแค่ตอนแรกก็ทำเป็นแบบว่าไม่มีแรงยกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ลองทำเป็นพิธีรีตองดูแล้วคราวหลังก็ยกได้น่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง โอเคมาต่อกันในคลิปที่2โดยคลิปนี้มันจะมีแคปชั่นว่าเบสบอลแม่งโคตรสุดยอดมันโคตรแบบมันโคตรสุดยอดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะคือความจริงมันเหมือนเป็นคำหยาบนะไอ้คำหลังเนี่ยแต่ก็ว่าช่างมันเถอะโดยแคปชั่นในคลิปเนี่ยมันจะบอกว่าเคล็ดลับในการซ่อนลูกบอลนี้มันดีเกินไปไอ้ลูกบอลน่าจะหมายถึงลูกเบสบอลน่ะเพราะนี้เขาเหมือนจะเล่นเบสบอลอยู่นั่นเองนะครับผมนะ อ่ะแต่กูแบบวิเคราะห์ไม่ออกเลยเพราะปกติในประเทศไทยเราไม่ค่อยเล่นเบสบอลเว้ยเออคือส่วนใหญ่เป็นกีฬาฝั่งแบบญี่ปุ่นนะพูดตามตรงอ่ะคือเบสบอลมันจะเป็นแบบพวกญี่ปุ่นนะครับผมนะซึ่งประเทศไทยเราไม่ค่อยได้เล่นปะ ชื่อมันก็จะ ฮะเดี๋ยว เอ๊ะ เฮ้ยเหมือนบอลมันมาแล้วใช่ไหม เนี่ยคือปุ๊บเห็นปะเนี่ยบอลมันมาแล้วใช่ปะเนี่ย บอลมันมาแล้วเว้ย ฮะแล้วเขาก็เอาใส่มือแล้วเมื่อกี้นี้พี่ก็ทำเหมือนท่าจะคว้างออกไปแต่ไม่ได้คว้างออกไปจริงๆด้วยอ่ะเออ จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ได้แล้ว อ๋อเดี๋ยวนะอันนี้จริงไหมเนี่ย คือจะบอกว่าเขาตีมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วเหรอหรือว่าเป็นแค่การหลอกวะเออคือตอนนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปนี้มันของจริงหรือเปล่าเออคือบางทีเขาอาจจะตีมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมตีมาให้ชายคนนี้ตั้งแต่แรกแล้วเว้ยแล้วชายคนนี้ก็ทำแบบเนียนๆอะไรอย่างเงี้ยนะตึ๊บเนียนๆเนียนๆปุ๊บแล้วอยู่ดีๆก็ทำแบบเอ้ยมารับบอลอื้อนี่ไงได้ได้ได้แต่ความจริงคือมารับมาตั้งแต่แรกนะครับผมนะเออเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยปุ๊บเนี่ยได้ตั้งแต่แรกแล้วเว้ยเออซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมคิดถูกหรือเปล่าว่าผมก็ไม่ได้รู้พวกกติกาเกี่ยวกับพวกเบสบอลด้วยว่าเขาอาจจะทำผิดกฎอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเออมาต่อกันในคลิปที่3ตัวคลิปจะมีแคปชั่นว่าเมื่อคืนเนี่ยฝนมันตกซึ่งแสงยามเช้าของวันใหม่ก็ทำให้ต้นไม้ของฉันมันระเหยน้ำ What ฮะคือยังไงนะระเหยน้ำอันนี้คือเหมือนจะเป็นควันด้วยคืออันนี้มันกำลังสังเคราะห์แสงแล้วก็ปล่อยน้ำออกมาหรือเปล่าเออเนี่ยใช่ปะ เอ้ย เฮ้ยแต่มันดูแปลกเลยปกติเราไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้คือหรือมันระเหยจริงวะ เอ๊ะ ยังไงวะหรือว่าตอนแบบตอนนี้คือแสงแดดมันแรงมากจนน้ำที่เกาะต้นไม้มันระเหยออกมาไม่น่าใช่นะผมคิดว่าน่าจะเป็นกระบวนการสังเคราะห์แสงอะไรที่มันจะมีน้ำกับออกซิเจนออกมาเอ้ยไม่ใช่ดิมันต้องใช้น้ำในการสังเคราะห์แสงไม่ใช่เหรอผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมามันจะเป็นออกซิเจนกับน้ำตาลปะน่าจะใช่นะผมก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดผมจำผิดไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือแบบโอ้โหก็ไม่ได้เรียนมานานมากแล้วนั่นเองนะโอ้โหแต่ไม่มีควันออกมาเลยอ่ะ โอ้ ยังไงวะเนี่ยเริ่มงงแล้ว มาต่อกันในคลิปที่5หรือ4น่าจะ5ไม่ก็4จะไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้มีแคปชั่นว่านี่มันระบบสวิตช์ไฟอะไรกันเนี่ยช่วยอธิบายให้หน่อยช่วยอธิบายฉันทีโดยสวิตช์ไฟที่หมายถึงน่าจะเป็นสวิตช์ไฟของพี่คนนี้นั่นเองอ่ะฮะมันจะยังไงกันเนี่ยไป
This switchboard may blow your mind.
อ่ะฮะนี่คือสวิตช์บอร์ด
There's only one rule to remember, and that is red always turns on red, yellow always turns on
อ่ะฮะ มี หนึ่งกฎที่ต้องจำไว้นั่น ก็คือแดงเปิดจะเป็นแดง ใช้สีเหลืองเปิดอ๋อใช้สวิตช์สีแดงจะเปิดไฟสีแดงสวิตช์สีเหลืองเปิดไฟสีเหลืองสวิตช์สีฟ้าเปิดไฟสีฟ้าและสีเขียวก็น่าจะเปิดไฟสีเขียวปะอ่าใช่นะ
yellow, blue, blue, and green, green.
นี่ไง ฮะ
Only rule to remember.
อ่ะ
Now we're going to take the caps of the red and blue light bulbs and switch their place.
ถอดอ๋อ ถอดสลับกันใช่ไหมถอดสลับสวิตช์ กัน
Now, the one rule to remember is that blue will always turn on blue, red will always turn on red, yellow, yellow, and green, green.
อ่า ฮะ what ฮะ what
Now, let's do something even
ฮะ แค่สลับจุกก็เปลี่ยนอย่างนี้ได้เลยเหรอ
More crazy. This time we're going to switch two of the light bulbs.
อ๋อ ก็ทำอะไรที่ มันบ้ากว่าเดิมโดยการเปลี่ยนหลอดไฟ
We're going to switch the green light bulb with the yellow position and the yellow light bulb with the green position.
เปลี่ยน หลอดไฟเขียวกับเหลือง อ๋อฮะ
Now, what is the rule you have to remember? Blue turns on blue, red, red, green turns on green, and yellow turns on yellow.
อ๋อ โอ้โห เดท What the hell
Now, let's do one last super crazy thing.
ฮะ จะมีอะไรที่บ้ากว่านี้อีกเหรอ
We are going to take all of the caps and we're going to mix them up, and we're going to pick one to go right here.
อ๋อ เขาจะ สลับกันหมดเลย ดูทรงแล้ว อ่าฮะ
So let's pick one cap out.
อ๋อ
Alrighty,
อ่าฮะ
here's the cap. We're going to put it here.
อืม
And what is the rule?
ใส่ตรงนั้นก็คือเขาน่าจะสลับ กันหมดเลยดีไม่ดีเขา
Blue always turns on blue.
อาจจะสลับหลอดไฟด้วย
Perfect match. So
What the hell
called magic switching.
อันนี้งงจริงว่ะ คือทำมันจะมีอะไรบ้างอะที่เป็นปัจจัยอะคือปัจจัยก็คือมีหลอดไฟกับไอตัวขั้วสวิตช์ใช่ไหมคือบางทีตัวขั้วสวิตช์มันอาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างหรือเปล่าในการเปลี่ยนกระแสไฟอะเออมากันที่คลิปสุดท้ายอะโดยคลิปนี้มีแคปชั่นว่ามันกำลังเดินถอยหน้าหรือถอยหลังอยู่เอ้ยมันกำลังเดินหน้าหรือถอยหลังอยู่ประมาณนั้นเองนะเหมือนจะเป็นม้าในกองหิมะเลยมันคือม้าหรือหมาหรืออะไร หน้าเหมือนม้านะเว้ยแต่มันก็ตัวเล็กเหมือนหมาเลยน่าจะเป็นม้าที่ถ่ายจากระยะไกลๆหรือเปล่าไม่รู้อะไป ชื่อ มันก็ ฮะเอ้ย มันมองได้หลายมุมนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันเดินถอยหลังไว้คือมันเดินไปข้างหลังไม่เรียกว่าเดินถอยหลังเราต้องเรียกว่ามันเดินมาข้างหน้าหรือเดินไปข้างหลังมากกว่านะเออถ้าแปลแคปชั่นให้ถูกต้องถ้าเกิดดูคลิปนี้จบ ก็คือถ้าดูตอนแรกมันดูเหมือนจะเดินเข้ามาข้างหน้าใช่ไหมแต่ถ้าดูจริงๆผมว่ามันเดินไปข้างหลังเว้ยมันไม่ได้เดินเข้ามาข้างหน้า นี่เห็นป่ะมันเดินไปข้างหลังแบบมันเดินไปข้างหลังจริงๆแล้วถ้าเกิดดูจริงๆอ่ะมันไม่ได้เดินเข้ามาข้างหน้าซึ่งที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเรื่องด้วยที่ว่าตัวม้าแม่งดำมากคือแบบไม่มีแสงเงาไปกระทบเลยมันเลยเป็นภาพลวงตานั่นเองนะครับผมนะน่าจะใช่ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างได้รับประสบการณ์ความงงหรือว่าทฤษฎีโป่งๆในการวิเคราะห์พวกมายากลจากผมไปบ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะเอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมนะที่ได้ชมคลิปนี้จนจบนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหมาขาวด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ